อัจฉริยภาพด้านการดนตรี สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี คนหัดเล่นดนตรีมาตั้งแต่คนพระเยาว์ โดย คนเริ่มเรียน เปียโนตั้งแต่พระชนมายุ 10 พรรษา ต่อมาคนพระราชหฤทัย ดนตรีไทยคนเริ่มหัดดนตรีไทย ขณะกนศึกษาอยู่ชั้นมัธยมปีที่ 2โรงเรียนจิตรลดา คนเลือกกลองด้วนเป็น เครื่องดนตรีชิ้นแรกและคน เริ่มกล่อมเพลงพื้นฐานได้แก่เพลงฉิ่ง สามชั้นเพลง กระเข้หางยาวเพลงกวนพระข้า เพลงนกขมิ้น ขณะกนศึกษาณ คณะอักษรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย กนเป็นสมาชิกชมรมดนตรีไทย กนเล่นกลองด้วน เป็นหลักและกนเริ่มเรียนระนาดเอกอย่างจริงจัง เมื่อพุทธศักราช 2528 คนเล่นดนตรีไทย ได้ครูคณิต แต่ที่ โปรดคนอยู่ประจำคือระนาดกลองและฆ้องวน พุทธศักราช 2529 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงขั้นเดือน ทรงตั้งวงเครื่องเป่า เบลเบิกชื่อวง หายพัฒนากรทำหน้าที่ เป็นครูผู้ฝึกสอนนักดนตรีของวง ครั้นนั้นสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเป็นสมาชิกและนักเรียนหมายเลข 1 หรือหัวหน้าชั้น ทรงออกแบบเครื่องหมายประจำวงเป็นรูปกระต่ายปลาเป่า ตามโบสมาชิกของวงจะมีเสื้อนอกปะรูปนี้ที่กระเป๋าเสื้อด้านดนตรีสากล นอกจากสากล เคยเรียนเปียโนกับสมเด็จพระบรมราชชนนีแล้ว ยังทรงฝึกเครื่องดนตรีสากลประเภทเครื่องเป่า จากสมเด็จพระบรมชนกนาถ ทรงกลคำปินำวงดุริยางค์ในงานคอนเสิร์ต จากไกลไทยและกลนะกลั่นนำวงดุริยางค์ในงานกาชาดคอนเสิร์ตได้